ขยายผลแก๊งลักลอบขนกากแคดเมียมอายัดได้อีกกว่า 7,000 ตันค่ะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยทางปทสนะคะ มีการบุกเข้าไปตรวจค้นอาคารไม่มีเลขที่นะคะ ภายในอำเภอบ้านบึงค่ะ จังหวัดชลบุรี หลังทางเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบพบก่อนหน้านี้ ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร มีผลการตรวจค้นพบกากแคดเมียมจำนวนกว่า 15,000 ตัน อยู่ในบริเวณโรงงาน และมีบางส่วนที่มีการลักลอบขนย้ายออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนขยายผล จนทราบว่ามีการขนส่งมาไว้ในพื้นที่ของอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จึงมีการติดตามมาและสามารถติดตามจับกุมตัวได้ค่ะ จากการเข้าตรวจสอบค่ะ ทางเจ้าหน้าที่พบกากแคดเมียมอยู่ในถุงบิ๊กแบ็กขนาดใหญ่นะคะ น้ำหนักรวมกว่า 7,000 ตันค่ะ และมีกากแคดเมียมบางส่วนที่ผ่านกรรมวิธีหลอมมาแล้วนะคะ กองไว้ในพื้นที่ของโกดังค่ะ จึงได้มีการประสานงานทางเจ้าหน้าที่กรมโรงงาน และอุตสาหกรรมของจังหวัดชลบุรี มาร่วมในการตรวจสอบครั้งนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางเจ้าหน้าที่จะมีการอายัดกากแคดเมียมดังกล่าวไว้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงจะมีการสุ่มเก็บตัวอย่างของกากดังกล่าวค่ะ เพื่อที่จะนำไปตรวจสอบนะคะ รวมถึงดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุดังกล่าวด้วยค่ะ